สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแบ่งปันความสุข by Pui นะคะ วันนี้ปุ้ยชวนทุกคนทำมะม่วงสุกตากแห้งค่ะ รสชาติอร่อยไม่แพ้มะม่วงกวนเลยนะคะ วิธีทำง่ายมาก เคี้ยวหนึบหนับ สามารถเก็บได้หลายวันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะนำมะม่วงมาล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็ปอกเปลือกค่ะ ปุ้ยใช้เป็นมะม่วงที่มีสีเหลืองอมเขียวนะคะ เพราะว่าเขาจะไม่เละเกินไป รสชาติเวลาตักมะม่วงออกมาแล้วเนี่ย เขาก็จะมีรสชาติที่เปรี้ยวอมหวานอร่อยค่ะ มะม่วงจะเป็นสายพันธุ์อะไรก็ได้นะคะ ยิ่งมะม่วงมีรสออกเปรี้ยวก็จะทำให้อร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่ถ้าใครชอบรสหวานนะคะ ก็ใช้มะม่วงมันนะคะ เพราะว่ามะม่วงมันเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีรสชาติเปรี้ยวเท่าไหร่ค่ะ แต่ส่วนตัวปุ้ยแล้วปุ้ยชอบออกอมเปรี้ยวอมหวานนะคะ ปุ้ยใช้เป็นมะม่วงสามฤดูค่ะ แล้วข้อดีของมะม่วงห่ามนะคะ ก็คือว่าเวลาเราตากแห้งแล้วเนี่ย เขาก็ยังจะมีความเคี้ยวหนึบหนับเหมือนเคี้ยวเยลลี่เลยค่ะ รสชาติอร่อยมากค่ะ ถ้าใครไม่เคยลองนะคะ แนะนำให้ลองทำเลยค่ะ อร่อยจริงๆ เพราะว่ามีผู้ชมใน YouTube นะคะ สั่งมะม่วงกวนคุณยายของปุ้ยนะคะ แล้วคุณยายก็แถมมะม่วงตากไปให้ลูกค้านะคะ ลูกค้าชมเลยค่ะว่าอร่อยมาก เสร็จแล้วนะคะ ปุ้ยก็จะนำมาฝานเป็นชิ้นใหญ่ๆหน่อยนะคะ เวลาเขาแห้งแล้วเนี่ยเขาจะยุบตัวนะคะ ที่เขาทำขายส่วนใหญ่นะคะ เขาก็จะใช้เครื่องอบ แต่เราไม่มีเครื่องอบนะคะ แล้วก็แดดบ้านเราเนี่ยก็แรงพอที่ไม่ต้องใช้เครื่องอบได้นะคะ รสชาติออกมาอร่อยเหมือนกันค่ะ ราคามะม่วงอบแห้งตามท้องตลาดทั่วไปเขาขายกิโลละสองร้อยบาทเลยนะคะ บ้านเรามีมะม่วงเยอะ แล้วก็อาจจะทำมะม่วงกวนกินจนเบื่อแล้ว ก็ลองทำทานดูนะคะ เพราะว่าประหยัดแล้วก็สามารถเก็บได้นานด้วยค่ะ ถ้าใครต้องการให้มีรสเค็มนะคะ ก็ให้นำเกลือป่นมาโรยนะคะ หรือว่าล้างด้วยน้ำเกลือก่อนนะคะ ก่อนนำไปตาก เสร็จแล้วก็ตากแดดประมาณสองแดดค่ะ หรือว่าสองวันนะคะ หลังจากที่ปุ้ยตากมาครบสองวันเขาก็จะแห้งแบบนี้ค่ะ วิธีการเก็บนะคะ ก็นำมาเก็บไว้ในภาชนะที่มีฝาปิดมิดชิดนะคะ ถ้าใครชอบก็ลองทำทานดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม อย่าลืมช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ